สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะรายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับจักรยานยนต์น้ำมันหมดหนุ่มเดินข้ามสะพานและนั่งพักพลัดตกเจ้าพระยา งมห้าชั่วโมง แม่โฮเห็นศพลูกนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าห้าเก้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น วันที่ หก มกราคม สองห้าห้าเก้า ร้อยตำรวจเอกวิโรจน์ อินพรหมร้อยเวรสภ.เมืองชัยนาทได้รับแจ้งมีคนตกจากสะพานธรรมจักรสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหมู่หนึ่งตำบล ธรรมามูลนะอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท หน้าวัดธรรมมูลวรวิหารจึงประสานอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบ พบสะพานพบถุงหิ้วพลาสติกสีขาวและกางเกงขายาวสี่ตัว หมวกผ้าใบ หมวกผ้าหนึ่งใบนะครับ วางอยู่ใกล้กับ ป้ายกลางสะพานฝั่งขาเข้าเมืองแม่และแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณที่เกิดเหตุน้ำลึกประมาณ สิบสอง เมตร จึงประสานทีมประดาน้ำมูลนิธิร่วมกตัญญูจากจังหวัดชัยนาทลพบุรี พระนครศรีอยุธยาสระบุรีนครสวรรค์และนครนายกกว่า ยี่สิบ นาย และศูนย์ปภ.เขต สิบหก ชัยนาท โดยการนำของนายปรีชาทองคำ ผอ.ศูนย์ปภ.เขต สิบหก สนับสนุนรถไฟฟ้าส่องสว่างรถกู้ภัยเรือยางพร้อมเครื่องยนต์อุปกรณ์กู้ภัยเครื่องอัดอากาศและชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต สิบ นาย พร้อมทั้งชุดครูฝึกจาก กองส่งเสริมการป้องกันสาธารณภัย สี่ นาย ร่วมปฏิบัติหน้าที่ค้นหาผู้จมน้ำตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น และค้นพบร่างของผู้เสียชีวิตเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ที่ผ่านมา ทราบชื่อคือนายประสงค์ เกิดศักดิ์อายุ สามสิบหก ปีอยู่หมู่สองตำบลธรรมมูลอำเภอเมืองชัยนาท จากการสอบสวนทราบว่านายประสงค์อาศัยอยู่กับมารดา ชื่อนางทองปิวนะครับอายุ หกสิบ ปี ทั้งสองมีอาชีพรับจ้างทั่วไปโดยช่วงบ่าย เพื่อนมารับนายประสงค์ไปดื่มเหล้าที่ร้าน ค้าฝั่งตรงข้ามและกลับตอนค่ำเพื่อนบ้านได้นำกางเกงขายาวใส่ถุงพลาสติก มาให้สี่ตัวพร้อมหมวกผ้าหนึ่งใบ ขณะจะกลับรถจักรยานยนต์ของเพื่อนน้ำมันหมดนายประสงค์จึงต้องเดินข้ามสะพาน กลับบ้านเองเมื่อถึงกลางสะพานจึงได้วางถุงผ้าแล้วปีนขึ้นนั่งพักบนราวสะพานด้วยอาการมึนเมา จึงทำให้ร่างพลัดตกลงแม่น้ำ ได้พยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งแต่ร่างได้จมหายไปในแม่น้ำ ชาวบ้านจึงโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบดังกล่าวนะครับ